สิว่าแต่อันเฮ็ดให้แล้ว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 บ่แม่นแล้วมันอยู่ในขั้นตอนไปขอสาวอยู่ เขาสิให้บ่ให้เป็นเรื่องของพ่อเฒ่าสิให้บัดนี้
<laughs> สิให้อยู่นำบ่ว่าติ
พ่อเฒ่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ้าของลงหลักปักฐานแล้วมี หลักฐานแล้วมี อันเฮือนอยู่แล้วมีนั่นอยู่แล้วเดี๋ยวพ่อเฒ่าสิให้บ่ให้เป็นเรื่องของพ่อเฒ่าเดะบาดนี่นี่เฮาดำเนินการตามกฎหมาย เมื่อพ่อเฒ่าอนุญาตแล้วบัดนี้คือเจ้าของที่ดินนั่นล่ะเจ้าของที่ดินผู้เขาเจ้าอันนี้ล่ะ สิบ่ว่าเป็นดินราชพัสดุดินป่าไม้ดินสปกดินหยังก็ตามที่บ่แม่นดินเอกชนบ่แม่นดินโฉนดนส3นี่ว่าน่ะไป เขาเจ้าอนุญาตแล้วก็จังสิได้ใบอนุญาตให้ได้นั่นมาแล้วก็จังมาขอสร้าง ขอสร้างขอตั้ง ขอตั้งไปก็ตามดำเนินการตาม ระเบียบตามแบบฟอร์มใหม่ไปเรื่อยๆบาดนี้แล้วแล้วก็ อนุญาตแล้วก็เป็นเรื่องของพระดอกบาดนี้ฮอดขอตั้งแล้วนั่นมีเจ้าอาวาสแล้ว ขอวิสุงคามสีมา วิสุงคามสีมาเพิ่นก็บ่ได้กำหนดบ่ได้บังคับว่าเจ้าต้องขอหรือบ่ขอแต่ว่า ก็ควรขอไว้เพราะว่ามันเป็นผลทางกฎหมายอีกแบบนึง วิสุงคามสีมาน่ะมันเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดินหม่องนี้มาให้แล้วเด้อว่าซั่นให้พระสงฆ์อยู่ ปานนั้นเด้ความหมายคนน่ะบ่เข้าใจก็ว่าแต่แล้ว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 เอามัน เฮ็ดให้หลายวัดอยู่ เอาไปนอนไว้เฉยเอาเขาก็ส่งไปหาผู้นั่นเนาะเขาก็ส่งไปหาผู้ขออนุญาตบัดนี้ขนาดดินโฉนดก็ต้องขอส่งไปหาส่งไปขอผู้นั่นล่ะตามบ้านเลขที่นั่นล่ะเห็นบ่ทางหน้า
ครับ
ตามแบบฟอร์มน่ะ ส่งไปหาผู้นั่นล่ะ ส่งไปหาตามบ้านเลขที่นั่นว่าอนุญาตเด้อว่าซั่น ก็จังเอามาให้เด้บ่แม่นว่าบ่ซั่นก็บ่เอามาให้ก็เฮ็ดต่อโลดสิบ่ได้เฮ็ดก็ได้ก็บ่หยังมันขั้นตอนมันคนละขั้นละขั้นไปแล้วแต่ว่าคันมาอยู่นี่มันสิรวมอยู่หม้องเดียวนี่ บานเข้ามาต่อมันก็สิง่ายมันสิมี แนบแผนที่แผนผังอิหยังรูปภาพคันมีใหม่ก็ถ่ายใหม่เข้ามา ผู้ใดสิเป็นผู้นั่นแน่ บ่ได้ประชาคมหมู่บ้านยากซุมื้อน่ะอันง่าย ตอนขอตั้งนั่นก็สิตั้งเจ้าวาดมีอยู่มีประชาคมหมู่บ้านอยู่ก็ธรรมดาสิเอาเท่าใดก็ได้อยู่มัน เป็นจั่งซั้นเด้มันจั่งสิเบิดขั้นตอนมันเถอะจั่งสิถูกต้องตามกฎหมายเขา บ่ซั้นก็โอ้ย เอามานอนไว้ซื่อก็บ่รู้จักแล้วเฮาก็อยู่พี่เนาะเขาเจ้าเอาไว้บ้านเพิ่นก็ไว้10 ปีก็บ่ได้หยังแล้ว คือบ่ได้คือนานได้แท้พุ่นน่ะเอ้าได้ยามใดเขาบ่ได้บอกเฮาว่าซุมขอสร้างไปปกติก็ได้ เป็นจั่งซั้น บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดให้เดะเฮ็ดให้เฮ็ดบริการ
ต้องเข้าใจระเบียบนำผู้ขอก็ได้เนาะ
แม่นล่ะต้องเข้าใจระเบียบเข้าใจขั้นตอนมันนำเมื่อเขาส่งมาหาเจ้าของแล้วเอานอนไว้ซื่อๆก็ห้วยมันก็บ่ไปไสได้เอกสารก็บ่ต่อเนื่อง มันต้องจบขั้นที่3พู้นขั้นวิสุงคามสีมาจั่งสิจบ บ่ซั้นก็จบยากแหล้วมันก็สินั่นอยู่หั้นแหล้ว
ตามรายการที่ขึ้นบอร์ดไว้แล้วนี่เขาเจ้าส่งบทละบอลของ
ส่งเบิดแล้วนี่ยังแต่ของเฮานี่อันที่30นี่ <laughs> นี่30นี่สุดท้ายหมู่นี่ยังว่าหลาหมู่เนี่ย
ม่วน
ซุมอื่นนี่เขาเจ้าส่งไปลงไปส่งแล้วนี่นะ
ส่งจังหวัด
เจริญศิลป์
ส่งจังหวัดแล้วแล้วมันบ่นี่
เจริญศิลป์ว่านอน ถ้ำตะกร้า อากาศอำนวย สว่างแดนดินนี่เทิงธรรมยุทธมหานิกาย เฮ็ดไปให้แล้วเขาจะไปส่งแล้ว ยังแต่ของเฮานี่แหละเดี๋ยวทาแผนที่อยู่เดี๋ยวนี้ เพิ่นหยุดงานหลายมื้อโพด